สวัสดีเพื่อนด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนเพิ่มผู้ติดตามของ Instagram นะผมทำยังไงก็มาดูกันได้เลยนะอันดับแรกนะผมเพื่อนๆคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนะผมเพื่อนๆก็จะเข้าสู่เว็บไซต์ตัวนี้ได้เลยนะหรือว่าเพื่อนที่ดูผ่านคลิปสั้นคลิปเรียวคลิปช็อตนะผมจะเป็น คิว อาร์ Code ด้านล่างให้เพื่อนสแกนเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะ หรือว่าเพื่อนจะเปิดตรงช่องคอมเมนต์นะผมก็จะเป็นลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้เพื่อนๆนะผมก็เข้าสู่เว็บไซต์ได้เช่นกันนะ หลังจากเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วนะผมเพื่อนๆมากดสมัครใช้งานตรงนี้กันก่อนได้เลยนะครับ ปุ่มเขียวตรงกลางนี้นะประกอบชื่อผู้ใช้นะผมอีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านเรียบร้อยนะผมที่สำคัญนะผมติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกอย่างนี้นะผมกดสมัครใช้งานได้เลยนะหลังจากสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยนะผมเพื่อนๆมาลงชื่อเข้าใช้กันได้เลยนะหรือว่าเพื่อนๆจะลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Google ปุ่มสีเขียวด้านล่างตรงนี้เลยก็ได้นะผมก็กดลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยนะ เข้าสู่หน้าเว็บไซต์นะผมเพื่อนๆมาที่หน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนอันแรกนี้เลยนะผม เพื่อนจะเห็นตรงกลางหน้าจอนะผมมีโลโก้หลากหลายโลโก้เพื่อนๆเลือกเลยทีเดียวนะเลือกในส่วนของ Instagram ตรงนี้ได้เลยนะผม เพื่อนๆก็เลื่อนลงมาเพื่อนๆเจอหมวดหมู่ตรงนี้เลยนะครับ มีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนๆเลือกเลยทีเดียวนะผมเพื่อนๆสนใจหมวดหมู่ไหนก็สามารถเลือกหมวดหมู่นั้นได้เลยนะครับเพื่อนๆเลือกในส่วนของเพิ่มผู้ติดตาม Instagram นี้นะครับผมก็เลือกได้มาเลือกมาได้เลยนะ ในส่วนของบริการเลือกบริการเพื่อนสนใจถูกใจกันได้เลยนะผม พอคำอธิบายบริการแล้วผมก็จะบอกไว้ตรงนี้เลยนะผมเพื่อนๆก็อย่าลืมอ่านกันด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะผมไป copy ลิงก์โปรไฟล์ที่เพื่อนๆอยากจะเพิ่มผู้ติดตามได้เลยนะผมโปรไฟล์ Instagram นะครับ ก็เป็นโปรไฟล์นี้นะผมตอนนี้ผู้ติดตามของผมอยู่ที่ ยี่สิบเก้า คนนะครับผม เอาวางลิงก์ได้เลยนะครับ ผมก็ใส่ไปสักหนึ่งร้อยคนแล้วกันนะครับ แล้วก็กดส่งไปได้เลยนะครับ ขึ้นหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้นะผมตอนนี้ยอดผู้ติดตามของเรากำลังเพิ่มเข้ามานะผมก็รอสักพักหนึ่งนะครับ ในระหว่างที่รอนะผมเดี๋ยวขอแนะนำเมนูต่างๆในเว็บไซต์ให้เพื่อนๆเลยแล้วกันนะครับผม ในส่วนของเมนูบริการนะผมก็จะบอกบริการต่างๆที่ เว็บไซต์แนะนำนะผมแล้วก็บริการทั้งหมดของเว็บไซต์นะผมเพื่อนก็สามารถมาเลือกดูกันได้นะผมก็จะ สั่งซื้อบริการไหนก็สามารถกดไปปุ่มตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ในส่วนของเมนูประวัติการสั่งซื้อนะผมก็จะบอกออเดอร์ต่างๆที่เราเคยสั่งซื้อไปนะผม ตรงเลขตรงซ้ายบนตรงนี้เป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะผม สถานะก็จะอยู่ตรงนี้นะผมก็รอดำเนินการนะครับถ้าเสร็จเรียบร้อยนะผมจะขึ้นสีเขียวว่าเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ ในส่วนของเมนูเติมเงินนะผมก็จะมีสองช่องทางการเติมให้เพื่อนเลยทีเดียวนะผมไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะผม True Money Wallet นะผม เดี๋ยวยกตัวอย่างให้เพื่อนดูเป็นสแกน คิว อาร์ Code แล้วกันนะครับก็ใส่ยอดจำนวนเงินที่ต้องการเติมนะผมแล้วก็กดจ่ายได้เลยนะครับ ขึ้น คิว อาร์ code อย่างนี้นะผมเข้าแอปธนาคารที่มือถือสแกนจ่ายได้เลยนะสแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยนะผมยอดเงินของเพื่อนนะผมจะขึ้นด้านขวาบนตรงนี้เลยนะ ในส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนนะผมเพื่อนสามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะผมไปแชร์ให้กับคนอื่นๆได้เลยนะอาจจะได้ค่าคอมมิชชั่นนะผมถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะ ในส่วนของเมนูตัวช่วยเหลือนะผมหากเพื่อนๆมีปัญหาอะไรต่างๆนะผมมาที่เมนูนี้ได้เลยนะก็สามารถติดต่อแอดมินผ่านเว็บไซต์ตรงนี้เลยก็ได้นะผมที่ตัวช่วยเหลือตรงนี้นะผมกรอกรายละเอียดต่างๆไปนะผมแล้วก็กดส่งตั๋วไปได้เลย หรือว่าเพื่อนจะแอดไลน์ตรงปุ่มไอคอนไลน์ตรงนี้ก็ได้คลิกเข้าไปนะผมก็จะเป็นไลน์เพื่อนสแกนแอดได้เลยนะครับ แอดมินก็พร้อมตอบเพื่อนๆยี่สิบสี่ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะผม ตอนนี้ผมคิดว่ายอดผู้ติดตามเราน่าจะเพิ่มขึ้นมาแล้วนะผมขอเช็คดูนะผมตอนนี้ยี่สิบเก้าคนนะผมเดี๋ยวลองกด refresh สักหนึ่งทีนะครับ อาจยังไม่เพิ่มนะผมอาจจะต้องรออีกสักพักหนึ่งนะผมพอเว็บไซต์เขากำลัง run ตามคิวครับเรานะครับเพื่อนก็ไม่ต้องใจร้อนไปนะผมแต่ว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาให้เพื่อนๆนะครับเดี๋ยวผมจะตัดคลิปวิดีโอไปตอนที่ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยเลยแล้วกันนะครับ ครับผมหลังจากที่ผมรอไปสักพักหนึ่งนะผมตอนนี้ผู้ติดตามก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมจากเมื่อกี้ก็แค่สิบยี่สิบคนนะผมเป็นร้อยยี่สิบเก้าคนกันเลยทีเดียวนะผมถือว่ารวดเร็วมากๆเลยนะผมผู้ติดตามก็เพิ่มมาแบบพุ่งพรวดกันเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนสุดท้ายนะผมก็ต้องขอฝากเว็บไซต์ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม ให้กับเพื่อนๆด้วยนะผมเว็บไซต์สามารถเพิ่มผู้ติดตามเพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์ก็เพื่อนๆได้นะผม ไม่ว่าเป็นแพลตฟอร์ม Instagram ที่พาทำไปเมื่อกี้นะผม YouTube TikTok Facebook หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆก็สามารถทำได้เช่นกันนะเพื่อนสนใจนะผมสามารถคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอเพื่อมาใช้งานเว็บไซต์กันได้เลยก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ